นทุพภิยสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณพระวิหารนั้นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดา ผู้ออกหลีกเร้นอยู่ในที่ลับ ได้เกิดความตรึกนึกคิดขึ้นว่า เราไม่ควรประทุษร้าย แม้แก่ผู้ที่เป็นข้าศึกต่อเรา ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล ท้าวเวปจิตติผู้เป็นจอมแห่งอสูร ได้ทราบความดำริของท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาด้วยใจของตนแล้ว เข้าไปหาท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาจนถึงที่ประทับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดา ได้ทอดพระเนตรเห็นท้าวเวปจิตติผู้เป็นจอมแห่งพวกอสูรมาแล้วแต่ที่ไกล จึงตรัสกับท้าวเวปจิตติผู้เป็นจอมแห่งพวกอสูรว่า หยุดเถิด ท่านท้าวเวปจิตติ ท่านถูกจับเสียแล้ว ท้าวเวปจิตติตรัสถามว่า แน่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านละทิ้งความคิด เมื่อก่อนของท่านเสียแล้วหรือ ท้าวสกะตรัสว่า ท่านท้าวเวปจิตติ ขอให้ท่านจงสาบาน เพื่อจะไม่ประทุษร้ายต่อเรา ท้าวเวปจิตติตรัสคาถาว่า ท่านท้าวสุชัมบดี บาปของคนพูดเท็จ บาปของคนผู้ติเตียนพระอริยเจ้า บาปของคนประทุษร้ายต่อมิตร และบาปของคนอกตัญญู จะลงโทษผู้ประทุษร้ายต่อท่านเถิด วิโรจนะอสุรินทสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จเข้าที่พักกลางวัน ครั้งนั้นแล ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดา กับท้าววิโรจนะจอมอสูรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ยืนพิงบานพระทวารองค์ละข้าง ลำดับนั้นแล ท้าววิโรจนะจอมอสูรได้ตรัสคาถานี้ในที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เป็นชายควรพยายามไปจนกว่าประโยชน์จะสำเร็จ ประโยชน์อันงดงามอยู่ที่ความสำเร็จ นี้เป็นถ้อยคำของวิโรจนะ ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาตรัสว่า เป็นชายควรพยายามไปจนกว่าประโยชน์จะสำเร็จ ประโยชน์ทั้งหลายอันงดงามอยู่ที่ความสำเร็จ ประโยชน์อื่นที่จะยิ่งกว่าขันติไม่มี ท้าววิโรจนะจอมอสูรตรัสว่า สรรพสัตว์ย่อมเกิดความต้องการในสิ่งนั้นๆตามสมควร ส่วนการบริโภคของสรรพสัตว์มีการปรุงประกอบเป็นอย่างยิ่ง ประโยชน์ทั้งหลายอันงดงามอยู่ที่ความสำเร็จ นี้เป็นถ้อยคำของวิโรจนะ ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพตรัสว่า สรรพสัตว์ย่อมเกิดความต้องการในสิ่งนั้นๆตามสมควร ส่วนการบริโภคของสรรพสัตว์มีการปรุงประกอบเป็นอย่างยิ่ง ประโยชน์ทั้งหลายอันงดงามอยู่ที่ความสำเร็จ ประโยชน์อื่นยิ่งกว่าขันติไม่มี